ห้องเรียนคุณภาพเหรอคะ ในมุมมองของดิฉันก็ควรจะเป็นห้องเรียนที่นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย และมีความสุขค่ะ ครูมีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน และที่สำคัญก็คือ พวกเขาสามารถที่จะนำความรู้จากห้องเรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดค่ะ การบริหารจัดการชั้นเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ นอกจากการจัดสภาพแวดล้อมด้านกายภาพ เช่นการจัดโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ของใช้ต่างๆ ชั้นวางให้เป็นระเบียบสะอาดและปลอดภัย รวมถึงการจัดทำป้ายประจำชั้นเรียน ป้ายนิเทศ ข้อมูลสารสนเทศของชั้นเรียน และการนำเสนอผลงานต่างๆของนักเรียนแล้วนะคะ ดิฉันมุ่งเน้นในการฝึกให้นักเรียน มีวินัย และรับผิดชอบดูแลรักษาห้องเรียนของพวกเขาร่วมกันค่ะ ภายในห้องเรียนมีสื่ออุปกรณ์ มุมต่างๆ และสื่อเทคโนโลยีที่นักเรียนสามารถนำมาใช้ในการเรียน และศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม ทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน ในส่วนครูนะคะ ดิฉันตระหนักและปฏิบัติตน เพื่อให้เป็นแบบอย่างแก่นักเรียนทั้งในเรื่องของความมีวินัย ตรงต่อเวลา รับผิดชอบต่อหน้าที่ ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อุทิศและเสียสละเพื่อส่วนรวม โดยการนำนักเรียนปลูกผักสวนครัว ดูแลรักษาห้องเรียน รวมถึงบริเวณโรงเรียนของพวกเราค่ะ และยังนำเอาโครงงานคุณธรรมสพฐมาใช้ในการพัฒนาและส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกให้แก่นักเรียนนะคะ โดยมีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อแลกเปลี่ยน และดูแลนักเรียนร่วมกัน ในเวลาที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ ดิฉันก็มักจะพูดคุยกับนักเรียน มากกว่าแค่ให้ความรู้ เพราะนักเรียนจะได้ไว้ใจและสามารถปรึกษาปัญหาต่างๆกับเราได้ค่ะ ส่วนการจัดการเรียนการสอนนะคะ ดิฉันได้จัดทำแผนการสอน หน่วยการเรียนรู้โดยวิเคราะห์จากหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนก็เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ คิดและแก้ปัญหา ซึ่งผนวกเข้ากับเรื่องที่ใกล้ตัวของนักเรียนนะคะ โดยฝึกให้เขาได้ใช้ทักษะ ได้นำความรู้เหล่านั้นนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาเพื่อใช้ในการกระตุ้นความสนใจให้แก่นักเรียนนะคะ ฝึกให้นักเรียนได้พูดนำเสนอในกิจกรรมต่างๆ เป็นพิธีกร รายงานข่าวนะคะ ถ่ายทำภาพยนตร์สั้น รวมทั้งฝึกให้นักเรียนได้ปฏิบัติงานอาชีพ เพื่อที่เขาจะได้นำความรู้เหล่านี้นะคะ ไปช่วยเหลือผู้ปกครองและเป็นอาชีพได้ในอนาคตค่ะ การวัดผลประเมินผลของนักเรียน ดิฉันก็ใช้วิธีการที่หลากหลายนะคะ เพราะว่านักเรียนแต่ละคนมีทักษะและความสามารถที่แตกต่างกัน แล้วก็นำเอาข้อมูลเหล่านั้นนะคะ มาเป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียน วางแผนในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมค่ะ ผลจากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมานะคะ ก็ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อ่านออกเขียนได้ทุกคน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับดี80%ขึ้นไป นักเรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และสามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้อยู่ในระดับดี และที่สำคัญก็คือ พวกเขามีทักษะในการทำงาน และสามารถช่วยเหลือแบ่งเบาภาระต่างๆของผู้ปกครองได้ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ นักเรียนก็มีความสุขในการมาเรียน พวกเขามีความเสียสละ ซื่อสัตย์ สามัคคี และเป็นคนดีของสังคมค่ะ